ตามประสาแม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะลองมา unbox unpack นะคะ ตัวนี้เลย ชื่อว่า Morphy Richards นะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้มันเป็นเครื่องอบแห้งนะคะ เป็นแบบว่าสามารถเอาผลไม้ เอาผักสมุนไพร เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมาอบแห้งได้หมดเลยนะคะ จริงๆอ่ะเครื่องอบแห้งเนี่ยเราเนี่ยอยากจะมีมานานมากๆหลายปีแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ เครื่องอบแห้งทั่วไปอ่ะมันจะเป็น ทุกคนเคยเห็นไหมมันจะเป็นใสๆใช่ไหมแล้วก็เป็นคอนโดขึ้นไปแบบ 4-5 ชั้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ แล้วข้อเสียของมันคือมันเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะโดนความร้อนบ่อยๆมันจะดีหรือเปล่า ก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อมานะ แต่ว่าพอเหมือนเราก็ยังคงสนใจอยู่แหละ แล้วก็เลยไปหาแบบดูรีวิวไปเรื่อยเปื่อยอะไรแบบเนี้ย แล้วไปเจอตัวนี้ ซึ่งเนี่ยทุกคนดูว่ามันสวยมากเลยอ่ะ มันน่ารัก มันสวย มันปุ๊กปิ๊ก คือถ้าเราไม่ได้ใช้อย่างน้อยเราก็เอามาแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นใสๆคอนโดอ่ะ มันแต่งบ้านมันไม่น่าจะสวย ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะ แรกๆเนี่ยราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันมั้ง แต่เนี่ยอยู่ราคาไม่ถึง 2,000 เลยอ่ะ ก็เลยแบบเอ้ยรีบจัดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะ โอเค กล่องเขานะคะก็น้ำหนักไม่ได้หนักนะ เนี่ยผู้หญิงถือ สบายๆนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัด นี่ มาแล้วเปิดกล่อง มาถึงนะคะ อย่างแรกที่เราจะเจอ อันนี้เป็นถาดที่เอาไว้รองด้านล่างนะคะ เผื่อว่าเศษอาหารอะไรเนี่ยมันร่วงลงมา แล้วก็แค่ดึงออกมา แล้วก็เอาเนี้ยไปล้าง วัสดุก็โอเค อย่างที่สองนะคะ ที่เขามีมาให้ เป็นตะแกรงนะคะ นี่ มีทั้งหมด น่าจะ4ชั้นหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดว้ายลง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  นะ เห็นหรือเปล่าข้างหลัง มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ซึ่งก็ ถือว่ากำลังดีนะ นี่ 4 ชิ้น เดี๋ยวเราจะวางเรียงไว้นะคะ 4 ชิ้นแล้วก็มีถาด ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะคะ อันนี้น่าจะแบบ มาจากจีนหรือเปล่า น่าจะแบบ made in China อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคู่มือก็จะมีทั้งภาษา จีนและภาษาอังกฤษให้เรานะคะ คู่มือ แล้วก็เปิด จริงๆกล่องเขาเนี่ยมาแบบดีมากเลยแน่นหนามากนะคะ เอามีสายไฟ เดี๋ยวสายไฟมันติดตรงนี้ เอาออก โอเค ต่อไปเราก็จะเจอกับตัวเครื่องแล้ว นี่ เบามาก เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อน ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอากล่องโชว์ไว้ด้านหลังนะ โอเค นี่นะคะ ตัวเครื่องของเขานะ ก็จะเป็นแบบกระทัดรัด ปุ๊กปิ๊กนะคะ สามารถแบบ โอ้ยสีสวยมาก ดูน้องสิ น่ารักมาก ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เราจะขยับมาทางนี้ นี่ แล้วน้องเบามากนะคะ น้องเบามาก แล้วก็ทุกอย่างดูน่ารัก ดูแบบ ปุ่มเปิ่ม คือปุ่มเขาจะมีทั้งหมดแค่3ปุ่มนะคะ ในเครื่องนี้ก็จะมีแค่ปุ่มองศา ปุ่มปรับองศา ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มตั้งเวลา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันดีอย่างตรงที่มันมีตัวตั้งเวลาด้วย ถ้าเป็นไอรุ่นที่ยอดฮิตอะรุ่นที่มันเป็นคอนโดอะ ที่เป็นพลาสติกอะอันนั้นอะคือมันจะมีแค่ปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับองศา มันจะไม่มีปุ่มตัวตั้งเวลาให้ ฉะนั้นนั่นแหละมันคือสิ่งที่ คือ น่าเสียดายอะไรเงี้ย เพราะว่าคือการอบแห้งเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมาก บางทีอย่างต่ำๆเลยก็ต้องมีสักชั่วโมงหนึ่ง แต่อย่างพวกแบบอย่าง ผลไม้ที่มันค่อนข้างมีความชื้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อบทีเนี่ยโห 6 ชั่วโมงขึ้นไปเลย ก็เลยคิดว่าถ้าใช้แบบนั้นอ่ะ มันก็น่ากลัว คือมันไม่มีตัวตัดเวลาถูกไหม มันจะเปิดเครื่องตลอดเวลาเลย ไม่สามารถที่จะทิ้งข้ามคืนหรือแบบข้ามวันได้แบบว่านานๆโดยที่เราไว้ใจมันอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวเนี้ยมันจะมีเครื่องตัวปุ่มตั้งเวลาให้ ก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจ แล้วเขาก็จะมีนี่ด้วย แต่คู่มือด้านบนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นภาษาจีนนะคะ มีทั้งเนี่ย มีอบแอปเปิลหรืออบผลไม้ อบพริก อบปลา อบดอกไม้ อบสมุนไพร เขาจะมีเวลาบอกให้เราเลย ว่า ใช้เวลาประมาณกี่นาที กี่ชั่วโมง แล้วก็มีใช้ไฟกี่องศาอะไรแบบเนี้ย เขาจะมีให้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดข้างใน อ้อ ลืมบอก ตัวปลั๊กไฟนะคะ เป็นปลั๊กไฟแบบ ที่บ้านเราใช้ไม่ได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหัวอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เป็นหัวอย่างนี้นะ เป็นแบบแบนๆอย่างนี้ แต่ว่าทางร้านเขาแถมตัวปลั๊กอันนี้ให้เราด้วย ซึ่งดีมากเลย นะ เราก็เสียบไว้ก่อนจะได้ไม่หาย นี่เราจะใช้เราก็เสียบไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกันนะคะ เราจะลองเปิดกันนะคะ ดูวิธีการเปิดนะน่ารักมาก เหมือนไมโครเวฟอะไรอย่างนี้เลยนะ นี่ งามมาก แล้วเราก็จะเอา ตัวตะแกรงนะคะ เสียบเข้าไปเลย อันไหนเป็นด้านไหน นี่ ขนาดของตะแกรงนะคะ ก็นี่ อันนี้1ฝ่ามือ 2ฝ่ามือได้ไหม ประมาณ2ฝ่ามือ นี่ คือเครื่องนี้มันเหมาะกับการแบบ ใช้ในครัวเรือนอะไรอย่างนี้มากกว่าแบบทำกินเองอะไรอย่างนี้เนาะ คือไม่ได้เหมาะกับการแบบใช้อุตสาหกรรมขนาดนั้น แบบเยอะๆทำเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นพวกสมุนไพรอะเราว่าเยอะนะ เราว่าทำได้เยอะ เพราะเราไปดูรีวิวพี่คนหนึ่งอะค่ะ เขาอบใบมะกรูด แล้วใส่ใบมะกรูดไปเต็มเลยอะแบบ ทั้ง4ชั้นเนี่ยเต็มเลยนะ อัดแน่น แล้วพอที่มันเสร็จแล้วเนี่ย ชั้นหนึ่งน่ะออกมาแบบแห้งแล้วนะ ออกมาชั้นหนึ่งเอาไปชั่งเครื่องชั่งอ่ะ มันจะได้ชั้นละประมาณ10กรัม นะคะ เห็นพี่เขาก็ไปทำขายอยู่นะ นี่แล้วก็ใส่ทั้งหมด4ชั้นเสร็จแล้วนะ แล้วก็ปิด ง่ายมาก เปิดง่ายมากด้วย มันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเปิดง่ายแบบเปิดง่ายขนาดนั้น คือสัมผัสดีมากเลยอะ สวยมาก ของจริงสวยมาก น่ารักมากเลยอะ ดูดีชอบมากเลย ด้านในมันก็จะเป็นแบบพัดลมนะคะ คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ ไอ้ที่เป็นคอนโดชั้นๆน่ะ พัดลมเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง ถูกไหม มันจะอยู่แค่ด้านล่าง แล้วก็เป่าขึ้นข้างบน มันก็จะหมุนไป เป่าขึ้น เป่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหมุนเวียน อาจจะ คือเราอะแอบคิดนะว่าถ้าสมมติว่าเราอะเหมือนอบกล้วยใช่ไหม แล้วกล้วยมันค่อนข้างหนา แล้วก็ค่อนข้างชิ้นใหญ่ใช่ปะ แล้วคิดดูว่าถ้ามันปล่อยจาก ล่างขึ้นบนอะข้างล่างมันอาจจะสุกมากกว่าหรือเปล่า แล้วข้างบนมันอาจจะไม่ทั่วหรือเปล่า แต่อันเนี้ยเนื่องด้วยพัดลมเนี่ยมันอยู่ด้านในเห็นไหม กลมๆข้างในเนี่ย ด้านในเนี่ย มันก็น่าจะ คือมันเป่าจากหลังไปหน้าแล้วเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มาก ตัวพัดลมอันนี้เนี่ย ตัวเนี้ย มันก็ปล่อยเป่าออกมา แล้วมันก็ทั่ว เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่บอกเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ซึ่งวัสดุภายนอกนะ เอาจริงอะวัสดุภายนอกก็เป็นแบบพลาสติก เป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างแข็งแรงนะ คือมันสวยงาม คือตัวยี่ห้อเนี้ยเห็นหลายอย่างแล้วนะ อย่างเช่นเครื่องปิ้งขนมปังอะไรพวกเนี้ยเห็นหลายอย่างเลย แต่ว่าไม่เคยใช้นะของยี่ห้อนี้ แต่ว่าเห็นว่า อุ๊ยมันดีไซน์ดีมากเลย ดีไซน์สวยมากเลย ก็เลยแบบเฮ้ยต้องจัดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองทำเมนูสักอย่างหนึ่ง แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร เพราะว่าจริงๆอะตอนสั่งมาคือเราสั่งออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็กำหนดส่งเนี่ย มันจะถึงเราอะพรุ่งนี้ แต่วันมันดันมาถึงวันนี้ ก็เลยแบบ ยังไม่ได้คิดเลยอะว่าจะทำอะไร ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำอะไรดี แต่ว่า อยากจะทำอะไรสักอย่าง คือมันเห่อะ อยากทำอะไรสักอย่าง ก็เลยคิดว่าจะต้องทำอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเอาพวก ชั้นต่างๆนะคะ ไป ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยว มาดูกันละกันว่าเราอ่ะจะทำเมนูอะไร เพราะตอนนี้คิดไม่ออก เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บเข้าที่ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเราอ่ะจะเอาเครื่องนี้มาทำอะไรเป็นเมนูแรกนะคะ โอเค ไปดูกัน
ตอนนี้นะคะเราก็เอาน้องมาวางเข้าที่แล้วนะ แต่ว่าอาจจะสายระยงระยางไปนิดนึง เดี๋ยวจัดอีกทีนึง เราไปดูว่าในตู้เย็นของเราเนี่ยนะคะ มีฝรั่งเหลือ แต่ว่ามีเหลือแค่นี้นะ เราก็เลยหั่นฝรั่งนะคะ เป็นชิ้นหลายๆหลายๆเขาเรียกว่าอะไร หลายๆขนาดดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าขนาดไหนมันน่าจะพอดีนะ มีทั้งแบบบางหน่อย หนาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาไว้สักชั้นที่2ละกัน อ่ะ ลองดู อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวด้านในจะเห็นหรือเปล่า ถ้าเป็นผลไม้ใช่ไหม ก็ใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงเหรอ เดี๋ยวกดยังไง ใช้เวลา อุณหภูมิ กดก่อน <laughs> ลืมกดเปิด อ้าว องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณเอาสัก80องศาแล้วกัน เดี๋ยวนะ มันได้ต่ำสุดคือ 35 องศา สูงสุดคือ 80 องศานะคะ อันนี้เราจะใช้ก็ 80 ละกัน อันนี้คือชั่วโมงนะคะ ก็6ชั่วโมงนะคะ แล้วเราไม่ต้องไปกดอะไรอีกแล้วนะ ไม่ต้องไปกดปิดเครื่องนะ เพราะว่าพอเขาเซตจนเขาหยุด จนเขาเนี่ยไม่กระพริบแล้วอ่ะ เขาก็เครื่องคือจะทำงานเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไอ้ตัวนี้ก็คือจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเคาน์ดาวน์ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง0เลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเปิดก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า อันนี้คือ1ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เรามีการปรับ เวลานิดนึงนะคะ จากตอนแรกเราอะเซตไว้ที่ 80 องศาใช่ปะ แต่พอเรากลับมาหุยเนี่ยฝรั่งเขาเริ่มแบบ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่ามันไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ ตัวปลายๆของฝรั่ง ชิ้นที่มันบางๆอะมันจะเริ่มมีสีน้ำตาลแล้วอะก็เลยคิดว่ามันน่าจะร้อนไปนิดนึง แล้วดูฝรั่งตัวผิวเขาอะมันจะเป็นแบบแห้งๆนิดนึงแล้วอะ แล้วลองจับเดี๋ยวนะ ลองจับตรงด้านข้างของเครื่องอะค่ะ ค่อนข้างร้อนเลยนะ ร้อนแบบร้อนเลยนะ เนี่ยร้อนเลย ก็เลยลดไฟเหลือแค่ 50 องศาก็พอนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าอันนี้ไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็อีก 5 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาลองดู ตอนนี้ฝรั่งนะคะ ก็ครบ 6 ชั่วโมงแล้ว จะเห็นได้ว่ามันหดลงไปเยอะมาก คือเหลือเส้นแบบ เหลือเส้นเล็กมาก นี่ อุ๊ย แข็งไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองชิม มันแห้ง แห้งมากๆ แห้งสุดๆ แต่เมื่อกี้เรามีแอบอบอาลัวไว้ด้วยนะคะ นี่อาลัว แต่อาลัวอร่อย ใช้ได้เลย อร่อย อร่อย นี่ก็คือวันที่2แล้วนะคะ ที่เรา จะมาอบแห้งนะคะ วันนี้เราจะมาอบเป็นผักดูนะคะ วันนี้เราเลือกผักมาทั้งหมด3ชนิดนะ ชนิดแรกก็คือคะน้า ตัวคะน้าเราก็หั่นไว้นะคะ หั่นเป็นแบบแผ่นๆ แล้วก็ มีก้านนิดหน่อย ก้านแซมๆไว้นิดนึง จะได้รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือใบกะเพรา อุ๊ย ก็คือใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเนี่ย ได้มาใบใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือต้นหอมนะคะ ตัวต้นหอมเนี้ยเราได้มีการทุบตรงรากมันให้มันแบบว่าแตกหน่อยนะ เพราะว่ากลัวมันจะไม่แห้งนะคะ ก็วันนี้ลอง ผัก3อย่างเลยนะคะ จะมาลองดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ผักทุกอย่างนะคะ ล้างปุ๊บ แล้วก็เอามาวางบนตะแกรงเลย ไม่ได้มีการผึ่งให้แห้งแต่อย่างใดเลยนะ เพราะว่าในชีวิตจริงอาจจะแบบก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ผักนะคะ เอาสัก50องศา เอ้ย ไม่ใช่ ผักเขาเอา50ถึง70ใช่ไหม เอาสัก60อ่ะ 60ประมาณ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็ได้ นี่นะคะ เขาจะมีเขียนบอกอยู่ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นนะ ข้างในมันมืดนะคะ เราก็ไม่ต้องกดอะไรละ เดี๋ยวเขาก็จะรันเอง ไปแล้วนะคะ เครื่องก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นระยะระยะแล้วกันว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองมาเปิดดูกันว่า สิ่งที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง เอาต้นหอมก่อนละกันนะคะ โอ้โห นี่ จะบอกว่าต้นหอมเนี่ยนะคะ ตอนที่อบประมาณชั่วโมงแรกอะ กลิ่นเขาจะแรงมาก แบบแรงมากๆจน คือฟุ้งบ้านไปหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างแสบจมูกอยู่นะ ถ้าใส่รากเขาลงไปด้วย อันนี้เดี๋ยวมาดูใบก่อน ได้ยินเสียงไหม ดูนะคะ กรอบเลย กรอบเลย ส่วนรากที่เราทุบๆเขานะคะ ก็ กรอบนอกแต่ด้านในก็ยังมีความชื้นอยู่ ถ้าสมมุติว่าจะเอารากไปด้วยเนี่ย ก็อาจจะต้องอบต่อนะคะ ส่วน ตัวลำต้น เขาเรียกลำต้นปะ ข้างนอกก็จะกรอบ แต่ข้างในก็ยังมีความชื้นอยู่ แต่ว่าเนี่ย ได้เลย แบบว่าดูนะ หักเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ จะเห็นได้ว่า หดลงไปเยอะมากเลย ตอนแรกก็คือกระจายเต็มไปหมดเลยนะ ก็คือแห้งเลยนะคะ ฟังเสียง แห้งเลย อยากลองชิมอ่ะ กินเล่นได้เลย ถ้าคนชอบกินใบกะเพรานะ กินเล่นได้เลย มันจะยังมีรสชาติ มีความหอม แต่มันกรอบ มันจะเหมือนฟิลมันคล้ายๆนี่เลย กะเพรากรอบที่เขาเอาไปทอดอ่ะ คือเนี่ยแทนได้เลย แล้วก็คือไม่มีน้ำมันเลยนะ แล้วก็คุณค่าทางอาหารก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง แล้วก็คือแบบ แห้งดีมาก แต่วันหลังอาจจะต้องใส่ให้เต็มกว่านี้นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย คิดว่าเต็มแล้ว แต่ก็คือมันหดเหลือเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไป สุดท้ายนะคะ ก็คือตัว ผักคะน้า แต่ผักคะน้ารู้สึกจะไม่ค่อยหดเท่าไหร่ โอ้ยออกมาสวยนะ สวยงามมาก ใบยังคง เขาเรียกว่าอะไร คงรูปอยู่แบบโอเคเลยอ่ะ โอ้ยติด เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อน นี่นะคะ คะน้า ดูสิ่งที่ได้นะคะ กรอบเหมือนกันนี่ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย ลองชิมสักนิดนึง คะน้าก็กินเล่นได้ กินเล่นได้เหมือนกัน เนี่ยได้เลย ส่วนตรงก้านเขาเนี่ยก็ยังมีความ เนี่ยเหนียวเหนียว คืออะไรที่มันค่อนข้างมีความชื้นอยู่เยอะๆเนี่ย มันจะออกเหนียว อย่างนี้นะคะ เนี่ย ยิ่งเป็นก้านอ้วนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็คือเหนียวเหนียวอยู่ ส่วนก้านเล็กๆ ก็ยังเหนียว ถ้าใครอยากได้กรอบๆ น่าจะต้องอบต่อนะ นี่ แต่ว่า คือโอเคละ เรื่องใบอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ว่าเนี่ยก้านที่ติดกับใบนะคะ อาจจะต้องเอาออกนะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการที่จะให้มันแบบกรอบๆ เพราะว่าเนี่ยช่วงที่มันติดกับก้านมันก็จะยังเหนียวๆอยู่ แต่ช่วงที่ไม่ติดก็จะกรอบ นี่ ถือว่าการทำสมุนไพร เรียกว่าสมุนไพรได้ไหม ผักละกัน ใบไม้ต่างๆ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปป่นด้วย เอาเป็นว่าสรุปนะคะ วันนี้ลองมาทำให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะ เป็นการใช้เครื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมาอบพวกเนื้อสัตว์ต่างๆให้ได้ดูกันนะคะ วันนี้เนี่ยแหละพอเท่านี้ก็ถือว่าการชอบมากเลย ยิ่งตัวใบกะเพราเนี่ยชอบมากเลย อร่อย เอาไปโรยข้าวอะไรเงี้ยน่าจะแบบ ฟินอะ กินกับกะเพราอะไรเงี้ยค่ะ ดีมาก ก็วันนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ ใครอยากจะดูแบบหรือจะให้ลองอบอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูกัน เดี๋ยวเราลาไปด้วยนี่เลย ตัวตู้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย